บอนสีของเราได้รับน้ำฝนนะคะ ฝนกำลังตก แต่ตกไม่แรง ก็ได้รับความสดชื่นมาบ้าง นู่น ขาวขาวกวนอิม แดงแดงพระนารายณ์กวนอู ซอพิญญา สีบุรีรัมย์ แจ่มๆเลยค่ะ นี่อยู่ใต้ชายคาก็ได้รับน้ำฝนเหมือนกันนะ ขอบคุณฝนค่ะ ขอบคุณบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวซูมให้ดูบอนสีใกล้ๆเลย นู่น สวยงามค่ะ ฟังเสียงฝนไปด้วยกันนะคะ นี่ก็ได้รับน้ำฝนเหมือนกัน อ่ะ ก็ว่ากันไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์อีกที ดูฝนตก บรรยากาศดีๆ กับบอนสีงามๆค่ะ อ้าวฝนเริ่มแรงแล้ว สวยแจ่มๆกันเลยค่ะ